ไม่อันนี้ผมจะถามว่าไอ้
สวัสดีครับในนาม PangCity นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมลงคลิปเอาไปอ่าลงคลิปไปนะว่าเข้าเซิร์ฟไม่ได้และหลายๆคนที่เจอปัญหา อ่านะครับที่เจอปัญหาแบบ เมื่อสักครู่นี้นะครับหลายๆคนที่แบบเข้าเซิร์ฟไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนๆนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยคือมันสามารถเข้าได้ปกติแล้วนะครับก็ลองเข้าดูนะครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวรอด
อ่าแต่อาจ แต่อาจจะเป็นบางคนทีู่แคส
อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้แชร์หน้าจอหน่อยครับ
ได้พี่
แชร์หน้าจอหน่อย นะฮะ
ต้องต้องรอดูว่าจะผ่านหน้านี้ได้ไหมถ้าผ่านหน้านี้ได้ก็คือได้ทุกอย่าง เฮ้ยลุ้นอ๋อได้
อ่ะโอเคตอนนี้คือสามารถเข้าได้ปกติแล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็มาแจ้งข่าวกันนะครับเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้คือโอ้เข้าไม่ได้กันเยอะเลยนะครับตอนนี้เข้าได้ปกติแล้วนะครับ โอเค ขอให้สนุกครับวันนี้มีกิจกรรมแน่นอนครับกิจกรรม AirDrop ช่วงประมาณเวลาสองทุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้อาจจะไม่มี แข่งรถนะครับไม่มีแข่งรถแต่ว่ามีกิจกรรม AirDrop แน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันในเซิร์ฟนะครับสวัสดีครับ